น้องมื้อนี้ก็มานะครับ เดินสายอีกคือเก่าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานเราอยู่ขอนแก่นนะครับ รอบก่อนก็ขอนแก่นนะครับผม เมื่อวานก็เปียน้อยก็โทรมาสั่งนะครับ มื้อเช้านี่ก็ลูกค้าเก่าทางหนองคายท่าบ่อนะครับ เพิ่นก็โทรมาสั่งอีกนะครับ เป็นครึ่งท่อนครึ่งนะครับ ไอ้ครึ่งท่อนนะครับ เป็นชุดยกมัน ดาวโค้งฉางเป็นแนวยกแนวคีบนะครับ ชุดคีบนะครับ เพิ่นเฮ็ดเพื่อไว้อนาคตที่จะติดคีบนำอู่เฮานะครับ อันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับอยู่อำเภอโพธิ์ชัยนะครับเลาะบ้านเชียงใหม่ที่เราเคยมาติดแหละพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 36 แรงนะครับ สีเขียวแล้วก็คันที่สองอยู่อำเภอพุ่นล่ะครับอำเภอประจักษ์ที่หยังบุพี่น้องอยู่อุดรธานีนะครับ50แรงสีน้ำเงินนะครับเมื่อวานก็อยู่เปื่อยน้อยนะครับ50แรงว่าเพิ่นโทรมาสั่งแล้วก็มื้อเช้านะครับโทรมาแต่เช้าๆอยู่อำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ อันนั้นน่าจะ6-7คันแล้วนะครับหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านคันที่สองก็หมู่บ้านนั้น7เครื่องมั้งครับพี่น้องผมติดอยู่ไอ้มันจาคีรีนะครับบ้านหนองแปนนะครับ7เครื่องแล้ว แล้วก็มันหลายหลายหม่องนะพี่น้องเนาะบ่ได้เซาเด้ก็เดินทางเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ขึ้นมาฮอดนี่ประมาณจักบ่าย 2กว่าอยู่ร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ร้อยเอ็ดโพชัยโพนทองนะครับ บัวขาวหนองพอกนะครับแม่นเบิดแหละครับโซนทางนี้ผมมาติดนะครับเอาพี่น้องไว้ติดตามชมกันนะครับพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้36แรงนะครับผม สีเขียวนะครับซับนะครับอยู่บ้านหนองอึ่งวะหนองอึ่งอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องแล้วก็ได้ถอยหลังไปรีวิวพี่น้องเบิ่งนะครับเหล็กรางน้ำนะครับผมอันนี้เป็นกระบอกเดียวนะครับผม ติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับถอยไปถอยไปไปยกข้างหลังนะครับเดี๋ยวไปลองให้พี่น้องเบิ่งนั่นละพอนะครับแล้วยกพี่น้องเบิ่งไปหกล้อนะครับหกล้อแล้วบอกคอนโทรลใหม่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ แถวบ้านนะครับ เชียงใหม่ใกล้ๆ นี่ก็หลายเครื่องนะครับเด้อ บ้านเชียงใหม่รู้สึกว่าประมาณจักสามเครื่องหรือจักเครื่องผมจำบ่ได้นะครับ ติดแต่ปีกายปีก่อนนะครับ โซนนี้ก็หลายสิบเครื่องนะครับ แถวโพธิ์ชัย บ้านใกล้ๆ กันนะครับ ทำนี่ละนะครับ จอดไว้นะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะไปอำเภอประจักษ์นะครับ ศิลปาคมบ่พี่น้อง อยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับ แม่นแม่น อัดจระบีก่อนใช้งานรถ ใต้กระบงกระบอกมีเบิดแหละ
ได้เพิ่มน้ำมันให้เราอีกบ่ครับ
ครับ จักหน่อยครับ อันนี้ก็แถมเสื้อนะครับ จับฉลากคือเก่าแหละครับพี่น้อง ปีใหม่นะครับ ควรสิไปฮอดอุดรอีก มันไกลเติบเด้อพ่อ จากนี้ไป เคยไปเที่ยวบ่ ไปอุดรเที่ยวบ่
ไปเรื่อยอยู่
ไปทางใดเส้นใด พี่เด้ ผมติมันอยู่ติดเส้นกุมภวาปีพี่เด้ อำเภอประจักษ์ครับ เฮาไปโซน เฮาไปบัวขาวอยู่เนาะ ไปวังสามหมอบ่ คือไปทางใด
ไปนี่ใกล้กว่า
ไปกุ๊กนะครับพี่น้อง ส่งทางการติดตามนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดนะครับอยากได้เครื่องยกมันนะครับ อุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับ ต่อพ่วงนะครับ แนวคีบแนวหยังมีเบิดแหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อุดรกันต่อเลยนะครับ